<laughs> ลาบบักหอยก็กินกับใบบักย่อมใบบักย่อมดิบอร่อยจังเลยครับผมเป็นตาแซ่บจ้ะครับเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งผู้เฮ็ดโลดมื้อนี้ พุ่น มีจะใส่จักเปียงหรอบ่ฮะ
สาม
มันแซ่บๆเด้อ แซ่บบ่จ้ากำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ แซ่บ เบิ่งผู้เฮ็ดโลด
โอ้ยอย่าเบิ่งไก่หลายน้ำลายสิเหี่ยใส่เว้ย
อ้าวเฮ็ดหลาย
เงือดจ้ะล่ะ ย่านจะบ่ได้กินนะจวงเบิ่งยืนสิ
พี่น้อง เอากระซ่องเมืองต้นเนาะ จวดครับลาบหอยนี่หยังครับหอยสลีจ้าน้ำลายไหลแล้ว
ซิมซิม โอ้ย
จัง
ยัง
จังหน่อย นัวๆนัวๆพอเข้ม นัวๆอย่าเบิด เงินตลาดก็ไปซื้อมา
ย่างอยู่ข้างนอกไปเอาไหม
เดี๋ยวมา โอ้ยสายนี่นะสิเดี๋ยวมา
นี่ค่ะ ซิมก่อน
นี่ผู้เฮ็ดสู่กินค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันธิดาฟ้าไปเอาอันโถมาก่อน
นี่ถุงใหญ่ๆเด้อ
รู้สึก
อยู่ถุงหอยอยู่มันจะห่อใหญ่ๆดอก แซ่บค่ะ ต้องเสือ ฮ่าฮ่าแซ่บ
เออมีแล้วจานก็ต้อง มาแล้วค่ะพี่
เป็นหัวควรทายไปกินแล้วมั้ย
เอา กล้องเขามาแล้วค่ะเตรียมกิน
บักเกียอยู่ในตู้เย็น
ผู้เฮ็ดเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ
แซ่บแน่นอนค่ะ
ว่าเสียจังไดใส่จน